สวัสดีครับ พบกับผม เฒ่าบรรเทิงนะครับ มันมีคำอยู่คำหนึ่ง คือคำว่าหงายเงิบ นะครับ คำนี้ก็ คือ ความหมายของมันก็ เป็นเหมือนว่าลักษณะคล้ายๆว่า จุดใต้ตำตอหรือ อาจจะเหมือนแบบ อะไร น้ำลดตอผุดหรือเปล่าหรือ คือมันเป็นคำที่ พอได้ยินแล้วก็มีความรู้สึกว่า มันขำๆดีมันเห็นภาพเลย นะครับ ผมก็เลยเอาคำว่าหงายเงิบเนี่ย มา ขยายอธิบายความเป็นบทเพลง มีชื่อเพลงว่าหงายเงิบ ก็ร้องเองแต่งเองนะครับ ก็ลองมาฟังดูนะครับว่ามันจะตรงกับความหมายไหม อันนี้เป็น ในทัศนะของผมนะครับ ก็ลองฟังดูนะครับ เพลงหงายเงิบ หงายเงิบคำนี้ มีความหมาย ลุ้นแทบตายไม่ได้ดี เป็นเลขเด็ด ได้มาทุ่มเต็มที่ หวยออกมา มันไม่ใช่ หงายเงิบเลย หงายเงิบนิสัย ใช้กันอยู่ เรื่องไม่รู้ก็อยากรู้ เรื่องของเขา เรื่องไม่จริงไม่จัง อย่าหูเบา เขาว่าเอา เราจะหงายเงิบเลย หงายเงิบคืออาการ คนปีนเขา หนักไม่เบา เมื่อยล้า หมดกำลัง ใกล้ถึงฝั่งตรงที่หมาย สบายใจ เกิดก้าวไป พลาดหินหักพัง ก็เงิบเลย หงายอย่างเดียว ไม่เป็นไร ไม่เจ็บปวด น้ำมันนวด ก็หาย ไม่หวาดเสียว ถ้าหงายเงิบ หงายอย่างนี้ มีอย่างเดียว ว่าแล้วเชียว ไม่ระวัง หงายหลัง เลย อันนี้คือ ลักษณะหงายเงิบนี่ก็คือการแบบว่า หมดท่านะลักษณะนั้น นะครับ ถ้าชอบเพลง ร้องเองแต่งเองนะครับ อาจจะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ ถือว่าความสนุกสนาน เป็นที่ตั้งกันแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ถ้าชอบก็กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ